เชิญนั่งขัดสมาธิ จะได้ เจริญสมาธิภาวนาต่อไป ขอย้ำว่า สิ่งที่เราทำ คือการเจริญสติ ผล ที่ ต้องการ คือสติต่อเนื่อง สติต่อเนื่อง มีผลทำให้จิตใจ แน่วแน่ มั่นคง ควรแก่งาน ของจิตที่สงบแล้วคือการพิจารณาให้เห็น ความจริงของกายและใจ เพื่อจะถอดถอน อุปทานความยึดมั่นถือมั่น ความคิดผิดความ มองผิด ในชีวิตของเราซึ่งเป็น สาเหตุสำคัญ ของความทุกข์ ในชีวิตมนุษย์และเป็นสิ่งที่ กีดกั้นไม่ให้เขาถึง ความสุขที่แท้จริง ในภาคปฏิบัติเราจึงเน้นที่สติ สติ ความระลึกได้ ในกรณีที่ กำหนดอารมณ์ปัจจุบัน สติก็คือการ ไม่ลืม สิ่งนั้น จับสิ่งนั้นไว้ได้ ไม่ปล่อย สามารถ รักษาจิตใจไว้กับ สิ่งที่เรา กำหนดอยู่ แต่พร้อมกับสตินั้น ก็มีตัวสัมปชัญญะ ในภาษาปาลีบางทีท่านแยก บางทีแยกว่าสติกับสัมปชัญญะ แต่ถ้าไม่แยก ก็ถือว่าสัมปชัญญะอยู่ในตัวสติ เพราะยังไงไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าพูดสติเมื่อไหร่ก็ควรจะทราบว่าต้องมีสัมปชัญญะอยู่เมื่อนั้น สัมปชัญญะคือ รู้ตัว ก็เป็นตัวปัญญา สติ แง่ที่สอง คือการ ระลึก ในสิ่งที่ควรระลึก สิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อการเข้าถึง เป้าหมายของตน เช่น เราทำงานทั้งโลก ก็ความรู้ต่างๆที่เราเคย เรียนไว้ เป็น ทรัพยากรมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ ในการทำงาน พอเจอปัญหาใหม่ เรื่องใหม่ ต้องทบทวนจากประสบการณ์ในอดีต เพื่อ หาแนวทาง จัดการกับเรื่องปัจจุบันให้ดีที่สุด การที่เราระลึกอยู่ ในความรู้ เก่านั้นก็เป็นเรื่องของสติเช่นเดียวกัน การระลึกในอุดมการณ์ของตน ความระลึก ว่า อย่างไรถูกอย่างไรผิด อย่างไรควรอย่างไรไม่ควร นั้นก็เป็นความรู้จากอดีตไม่ใช่ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันก็คือ ปรากฏการณ์ แต่ความหมายของปรากฏการณ์ และ ความสำคัญของปรากฏการณ์ว่าเป็นสิ่งที่ควร ละควรบำเพ็ญ ควรเกี่ยวข้องอย่างไร นี่ต้องอาศัยความระลึก ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาช่วย ซึ่งการอยู่ในปัจจุบัน การอยู่ในปัจจุบัน ก็ ไม่ใช่ อยู่ในปัจจุบันเหมือนสัตว์ที่เดรัจฉานหรือเหมือนคนเมาเหล้าอยู่ในปัจจุบัน หรือคนที่กำลังหลงไหลอยู่ในกามอยู่ในปัจจุบัน เพราะผู้ที่อยู่ในปัจจุบันอย่างถูกต้อง ก็ยังมีความรู้สึกต่อบาปบุญคุณโทษ สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่นำไปสู่ความทุกข์สิ่งที่นำไปสู่ความสุข มีความละอายต่อบาปมีความเกรงกลัวต่อบาปอยู่ ในขณะนั้น ดังในการภาวนา เราก็ควรจะกำหนดเป้าหมาย จุดประสงค์เหตุผลในการภาวนาให้ชัด แต่ละครั้งที่นั่ง ก็ทบทวนว่านั่งเพื่ออะไร ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เพื่ออะไร ให้ชัดเจน ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ เราควรจะปล่อยให้คิดเรื่อง อดีตเรื่องอนาคตไหมไม่ใช่ไม่เหมาะสม ไม่ตรงกับเป้าหมาย ไม่สอดคล้องกับจุดประสงค์ เราจะไม่คิดดีกว่า ที่เราต้องการเป็นผู้รู้ผู้เดินผู้เบิกบาน ในปัจจุบัน ต้องการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเว้นแต่ สิ่งที่เรา ได้เลือกกำหนดเป็นอารมณ์กรรมฐาน ทั้งการมองการภาวนา นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการภาวนา ความเข้าใจ ในการกระทำ ก็เป็นส่วนสำคัญ ถ้าเรามองเป็นการเพ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง การภาวนาของเรามักจะเขวจาก ทางสายกลาง ไม่ถูกต้อง แต่เรามองว่าเป็นการปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ ไม่มีประโยชน์ เพื่อ จะได้เข้าถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ มุ่งที่การกระทำ ไม่ได้มุ่งที่ผล ของการกระทำ ถ้ามุ่งที่ผล ของการกระทำ มันจะกลายเป็น ความอยากที่เรียกว่าตัณหา ถ้าเรามุ่งที่ตัวการกระทำ ก็จะเป็นความอยากที่เป็นกุศล ที่เรียกว่าฉันทะ ดังแรงดลบันดาลใจในการภาวนาเป็นสิ่งที่ต้องกลั่นกรองต้อง ทำความ ชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตัณหาอยากได้อยากมีอยากเป็น เข้ามาแทรกแซงในการฝึกจิต เพื่อรักษาเจตจำนงในการที่จะ ทำสิ่งที่ดี พยายามดีที่สุด แล้วก็เอาความพยายามและความตั้งใจความจริงใจ เป็นหลัก ผลจะเกิดขึ้น เร็วหรือช้า แต่ก็เป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ นั่นเป็นต้นให้เรา ตั้งสติ อยู่กับร่างกาย ของตัวเอง อย่างที่ได้อธิบาย แล้วดังที่นำ เมื่อคืนและเมื่อเช้านี้เริ่มต้นในการสำรวจความรู้สึก ในส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้า ที่ศีรษะ ที่ใบหน้าที่คอที่ไหล่ที่แขนที่มือ ที่หน้าอกที่ท้อง ที่หลัง ลำตัว ก้นขาขวาเท้าขวา ขาซ้าย เท้าซ้ายเป็นต้น จะทำช้าหรือเร็วก็แล้วแต่ถนัด ให้เบื้องต้นให้เหมือนกับเป็นการวอร์มอัพเป็นการบริหารสติ ฝึกสติให้ กำหนดตาม คำสั่ง กำหนดอย่างเป็นระเบียบ ระเบียบมันมีอยู่แล้วตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าไม่ต้องคิดมากมันมีอยู่แล้ว และการกำหนดอย่างนี้ก็เป็นสักแต่ว่าการเปิดใจ รับรู้ต่อสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าจะสร้างสรรค์อะไรมันเป็นแต่ว่าสังเกต ความรู้สึก ในส่วนต่างๆของร่างกาย ความร้อนความเย็น ความ จะมีการ เต้นความ บวชกันอะไรก็แล้วแต่ เราสักแต่ว่ารับรู้รับทราบด้วยจิตใจเป็นกลาง เป็นการฝึก ด้วยสติให้มีกำลัง จะทำหนึ่งรอบสองรอบสามรอบแล้วแต่ เนี่ยพอเรารู้สึกว่าจิตไม่วอกแวก อยู่ในปัจจุบันพอสมควร ก็เน้นที่ความรู้สึกของลมหายใจ หายใจ เข้าหายใจออก ให้รู้สึกในทุกส่วนของร่างกาย ที่ในกรณีที่รู้สึกง่วง พร้อมกับลมหายใจเข้านั้น รู้สึกเหมือนกับมีแสงสว่าง เข้ามาสู่ ร่างกายเราตั้งแต่ ศีรษะลงไปถึงเท้า หายใจเข้าสว่างไสว อยู่ในทุกส่วนของร่างกายและจิตใจ เมื่อเราอยู่ในปัจจุบัน กับความรู้สึกของ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกตามธรรมชาติ ให้มากำหนดลมหายใจ อยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง ที่เรารู้สึกต่อสัมผัสของลมชัดที่สุด ให้ดูว่ามันอยู่ตรงจุดไหนอยู่ในรูจมูกไหมอยู่ปลายจมูกไหมอยู่ริมฝีปากไหมอยู่ตรงจุดไหนก็ได้ บางคนอาจจะยังรู้สึกที่ ลิ้นปี่หรือที่หน้าอกก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง อยู่ที่ ปลายจมูก แต่ไม่ต้องไปควบคุมไม่ต้องไปบังคับ เรามีหน้าที่ อยู่เป็นมิตรกับลมหายใจสนิทสนม กับธรรมชาติของลมหายใจ ถ้ารู้สึกว่าการกำหนดที่จุดใดจุดหนึ่ง ทำให้อึดอัด ก็กลับไป ดูทั่วๆไปโดยไม่ได้กำหนดที่จุดใดจุดหนึ่ง สักแต่ว่ารู้ว่าหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ได้รู้ในทุกส่วนของร่างกาย จึงค่อยๆหาแนวทางที่เหมาะกับตัวเอง ทีนี้นอกจากการ ดูลมหายใจ มีสติมีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่กับลมหายใจ ตื่นอยู่กับลมหายใจแล้ว เราอาจจะใช้คำบริกรรมช่วยก็ได้อย่างเช่นลมหายใจเข้านึกพุทลมหายใจออกโธ หรืออีกวิธีหนึ่งคือการ นับลมหายใจ หายใจเข้าหนึ่งออกหนึ่ง หายใจเข้าสองออกสอง เข้าสามออกสามเข้าสี่ออกสี่เข้าห้าออกห้าแล้วก็ตั้งต้นใหม่ นับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามถึงหกหก แล้วก็เริ่มต้นใหม่ นับ1ถึง7เริ่มต้นใหม่1ถึง8เริ่มต้นใหม่1ถึง9เริ่มใหม่1ถึง10เรียกว่าเป็นการนับลมหายใจหนึ่งรอบ หนึ่งรอบสำเร็จโดยการนับ1ถึง5 1ถึง6 1ถึง7 1ถึง8 1ถึง9 1ถึง10โดยไม่เผลอ ถ้าเผลอต้องตั้งต้นใหม่เลยตั้งแต่ การนับ1ถึง5 นี่ก็เป็น ทางเลือกในการกำหนดลมหายใจ สำหรับผู้ที่เริ่มภาวนา การนับลมหายใจ จะง่ายหน่อยแล้วก็จะช่วย เพราะจะเผลอยากหน่อยรู้สึกตัวเร็วขึ้นเพราะจะจำไม่ได้ว่านับไปถึงไหน แต่หนึ่งรอบ ก็พยายามเพิ่มเป็นสองรอบเป็นสามรอบ จะได้สามรอบแล้วจิตใจไม่ค่อยจะ สงสัยไปตามอารมณ์ต่างๆแล้ว ก็ไม่ต้องนับแล้ว ให้ดูที่ความรู้สึก ของลมอย่างเดียว